เจ้าคณะ
ผมผมไม่รู้เขามีอะไรกับเจ้าคุณอาจจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันมีแค่คลิปที่ไม่มีหลักฐานชัดแต่มันมีหลักฐานชัดเลยว่ายายสักกระเบือเนี่ย
ค่ะ
ไปได้กับเจ้าคณะ จังหวัด
อืม
ฝั่งมหานิกายผมใบ้แล้วกัน
ค่ะ
ก็นั่นแหละก็ตอนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
คือสีกาที่กำลังขึ้นภาพอยู่
ใช่แล้วก็เป็นคนเดียวกับที่หลวงพ่อพยอมให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เช่นกันว่าทำพระศึกไปแล้วสองรูป
กรณีพระเทพวชิรปาโมกข์หรือเจ้าคุณอาจเจ้าวาดวัดตรีทศเทพวรวิหารเจ้าคณะภาค สิบสี่ สิบห้า ได้สึกฟ้าผ่าไปนะคะที่จังหวัดหนองคายก่อนข้ามไปที่สปป.ลาวตามที่มีการเสนอข่าวกันไปแล้วนั้นต่อมาก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินภายในวัดตรีทศเทพของสามหน่วยงานปราบทุจริตและเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเบื้องต้นพระเลขาที่ดูแลบัญชีวัดตรีทศเทพนำบัญชีวัดห้าบัญชีประกอบไปด้วยบัญชีการบูรณภาพวาดฝาผนังวัดบัญชีค่าเช่าที่จอดรถบัญชีงานบัญชีกฐินบัญชีค่าบำรุงศาสนสถานและบัญชีรายจ่ายค่าน้ำค่าไฟภายในวัดมาให้ตรวจสอบเท่าที่เจ้าหน้าที่ตรวจดูยังไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดคาดว่าจะมีการประสานขอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากยังมีบัญชีธนาคารอีกหลายบัญชีที่ยังไม่ได้ให้มาตรวจสอบพระที่ดูแลไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรค่ะสำหรับสาเหตุที่เจ้าคุณอาจหนีไปสปป.ลาวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาก่อนจะข้ามกลับฝั่งมาไทยแล้วก็มาสึกที่วัดจันทร์สามัคคีที่จังหวัดหนองคายเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนื่องจากว่าเจ้าคุณอาจนั้นเห็นตัวอย่างของทางด้านทิดแย้มเองนะคะที่ถูกทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วและเจ้าหน้าที่หน่วยปราบทุจริตสามจับกุมเข้าคุกและดำเนินคดีมาแล้วจึงทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าจะลงเอยแบบเดียวกันจึงมีการประสานผู้ใหญ่ขอต่อรองก่อนจะข้ามฝั่งไปสปป.ลาวว่าถ้ายอมกลับมาสึกจากการเป็นพระแล้วขอให้ตำรวจไม่ดำเนินคดีได้หรือไม่แต่เนื่องจากการดำเนินคดีขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและเป็นเรื่องของตำรวจจึงไม่มีการรับปากแต่อย่างใดซึ่งเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนสำนักพุทธจึงได้รับแจ้งจากวัดจันทร์สามัคคีจังหวัดหนองคายว่าเจ้าคุณอาจได้มาทำพิธีลาสิกขาที่วัดในวันดังกล่าวแล้วสำหรับสีกากอซึ่งมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าคุณอาจจากการตรวจสอบพบว่าค่อนข้างมีฐานะรูปร่างหน้าตาดีมีที่พักอาศัยและยานพาหนะส่วนตัวสุดหรูมักไปทำบุญตามวัดต่างๆที่มีพระที่มีชื่อเสียงจำวัดอยู่และเป็นวัดใหญ่ๆก่อนจะเข้าไปตีสนิทด้วยที่ผ่านมาพบว่าเคยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับพระผู้ใหญ่ภาคกลาง สองถึงสาม รูปด้วยแต่ทุกครั้งที่เรื่องเงียบตลอดไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวปรากฏขึ้นมาแต่อย่างใดแต่หลังเรื่องแดงขึ้นจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงติดต่อสีกากอไม่ได้ ล่าสุดอาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาได้มาออกรายการโหนกระแสนะคะและได้กล่าวถึงกรณีเจ้าคุณอาชว์อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพที่ลาสิกขาอย่างกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุที่จังหวัดหนองคายก่อนเดินทางออกนอกประเทศไปยังประเทศเพื่อนบ้านนำไปสู่การสอบสวนถึงความผิดปกติทั้งเรื่องเงินวัดและกรณีถูกแบล็กเมลโดยสีกาก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าเจ้าคุณอาชว์มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับสีกาคนหนึ่งวัย สามสิบห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทั้งคู่มีการนัดพบกันตามโรงแรมหลายครั้งกระทั่งช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังเกิดข่าวกรณีทิดแย้มเจ้าคุณอาชว์ก็เริ่มตีตัวออกห่างจากสีกาเพราะเกรงว่าเรื่องจะถูกเปิดโปงสีกาไม่พอใจจึงกุเรื่องว่าตั้งครรภ์เพื่อข่มขู่เรียกเงิน เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่น บาทแต่เจ้าคุณอาชว์ทราบภายหลังว่าสีกาไม่ได้ตั้งครรภ์จริงจึงปฏิเสธที่จะจ่ายเงินทำให้สีกานำคลิปวิดีโอและแชทสนทนาที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปเปิดเผยเพื่อกดดันให้เจ้าคุณอาชว์ยอมจ่ายเงินสุดท้ายคาดว่าเหตุการณ์นี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าคุณอาชว์ตัดสินใจลาสิกขาไปค่ะซึ่งทางด้านของอาจารย์จตุรงค์ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าสีกาคู่กรณีของทิดอาชว์เนี่ยเป็นคนเดียวกับที่มีข่าวความสัมพันธ์กับเจ้าคณะจังหวัดแห่งหนึ่งและยังเป็นคนเดียวกับที่พระอาจารย์พยอมเคยพูดถึงว่าทำให้พระเนี่ยสึกมาแล้วสองรูปเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านั้นโดยพฤติการของหญิงสาวรายนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีพฤติกรรมล่าแต้มพระชั้นปกครองที่มีฐานะดีและที่มีข่าวว่าเป็นไฮโซก็ต้องตั้งคำถามว่านำเงินจากที่ไหนมาใช้ชีวิตหรูหราแบบนี้ซึ่งสุดท้ายทั้งหมดแล้วก็คือเงินของพระแต่ละรูปนั่นเอง
เจ้าคณะ
ผมผมไม่รู้เขามีอะไรกับเจ้าคุณอาจจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันมีแค่คลิปที่ไม่มีหลักฐานชัดแต่มันมีหลักฐานชัดเลยว่ายายสักกระเบือเนี่ย
ค่ะ
ไปได้กับเจ้าคณะ จังหวัด
อืม
ฝั่งมหานิกายผมใบ้แล้วกัน
ค่ะ
ก็นั่นแหละก็ตอนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
คือสีกาที่กำลังขึ้นภาพอยู่
ใช่แล้วก็เป็นคนเดียวกับที่หลวงพ่อพยอมให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เช่นกันว่าทำพระสึกไปแล้วสองรูป
อืม
แสดงว่าคนนี้เชิงปริมาณไม่ได้เชิงคุณภาพคือไม่ได้เน้นคนเดียวแล้วไถเงินยาวๆอันนี้คงจะไถเทแรงๆอ่ะแล้วก็ จนเขาทนไม่ไหวก็เลยต้องสึกหนีมั่งอะไรมั่ง
อืม
แล้วก็ผมไม่เข้าใจว่าทำไม สื่อให้เขาเป็นไฮโซไอ้เงินที่ความเป็นไฮโซเขามาจากไหนอ่ะ
มาจาก ทางพระสงฆ์
เออก็นั่นไงไอ้มึงเอามาอะไรมาไฮโซไอ้เงินเอาตบทรัพย์พระมาทั้งนั้นน่ะแล้วมึงมาบอกไป
พระชั้นผู้ใหญ่ ตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นไฮโซขับรถหรู
ไฮโซมี รถหรู มีกระเป๋าหรูเงินพระทั้งนั้นเงินญาติโยมทั้งนั้นมึงอย่าเป็นคนแบบนี้ว่าไฮโซอะไรของเขาผมไม่ผมไม่รู้นะแล้วแล้วเขามีพฤติกรรมอย่างนี้จริงๆนะที่ทั้งหลวงพ่อเท่าที่ผมประมวลผลจากหลวงพ่อพยอมประมวลผลจากพี่บุญเชิดรองผอสำนักพุทธแล้วก็อดีตผอสำนักพุทธหลายๆท่านเนี่ย
อืม
ก็ให้ข้อมูลตรงกันคือ นางล่าแต้มพระเจ้าคณะปกครอง
อืม
เป็นพระสังฆาธิการผู้ใหญ่ มีสตางค์